ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบดึก และฮานอย EXTRA ของมาดามยู วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูด สี่ กับ สาม เจาะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง เน้น สี่สอง สี่เจ็ด เจาะ สามศูนย์ สามสอง เน้น สามหนึ่ง สามเจ็ด ชุด สาม ตัว เจ็ดสี่สาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ